ความเป็นไทยที่จะพูดเรื่องการเตรียมตัวในการเป็นสื่อ
ถามความรู้สึกน้อง ทั้งสองคนก่อนค่ะกับผู้ที่ชนะ คว้ามงในเพื่อค่ำคืนนี้
อ่ะก่อนพูดเลยลูกพูดเลย
ค่ะก็สำหรับตัวฟองนะคะ อันเนี้ยเป็นการประกวดครั้งแรกในชีวิตของฟอง แต่ฟอง ประสบความสำเร็จ เพราะว่าฟองพยายามมากๆทุกอย่าง ฟอง ตั้งใจที่จะลงประกวดจริงๆ เพื่อเอามง ฟองพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านให้พร้อม ให้เหมาะสมกับเวที Miss Universe เพชรบุรี ถึงแม้ว่าวันนี้ฟองยังมีข้อผิดพลาดไปบ้าง แต่ฟองขอสัญญาเลยค่ะว่าฟองจะพัฒนาในทุกวันและทุกด้านให้ดียิ่งขึ้น ฝากพี่ๆสื่อสื่อมวลชนแล้วก็เอ่อพี่ๆแฟนนางงามทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเชียร์ฟองด้วยนะคะ
อ่ะเฮเลนอ่ะพูดเลยลูกพูดมาแมนเข้าอยู่
อ่าสำหรับเฮเลนนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าทุกคนอาจจะรู้จักเฮเลนในบริบทของ Miss Grand ตอนนี้เฮเลนได้เปลี่ยนบริบทมาประกวดเป็น Miss Universe เพราะบอสณวัฒน์เคยบอกกับเฮเลนว่า อ่าไม่ว่าจะได้อะไรหรือไม่ได้อะไรอย่าทิ้งความฝัน ครั้งนี้เฮเลนกลับมาให้บอสณวัฒน์เห็นค่ะว่าเฮเลนกลับมาแล้ว และเฮเลนดีใจที่เฮเลนได้มงของพังงาคืนนี้ค่ะ because my heart set to win, so I'm the winner in this night. Thank you.
หลังจากนี้เตรียมความพร้อมให้กับตัวเองยังไงบ้างเพื่อสู่มงใหญ่คะ
ค่ะในเรื่องแรกเลยค่ะ ก็คือเรื่องของการฝึกภาษา เรื่องฝึกเดิน ฝึกพัฒนาบุคลิกภาพค่ะ แล้วก็เรื่องของการขายของ เอ่อถ้าอย่างในยุคสมัยนี้ใช่ไหมคะ การประกวดนางงามจะต้องเป็นผู้หญิงที่ยืนหยัดได้ด้วยด้วยตัวเอง และ พัฒนาศักยภาพไม่ว่าจะเป็น skill การไลฟ์สด ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะส่วนเฮเลนอาจจะเป็นด้านของเรื่องการพูดนิดนึง เพราะว่าต้องปรับอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเฮเลนเป็นคนพูดเร็ว แล้วก็อยากจะเขาเรียกว่าอะไรอะปรับการเดินแล้วก็เรื่องหุ่นนิดนึงค่ะ เพื่อให้มัน firm ที่สุดสำหรับการประกวดในครั้งนี้ค่ะ
ถามถึงพี่ดีค่ะ
ครับ
ตรงใจไหมคะสำหรับ นางอ่ามิสยูนิเวิร์สเพชรบุรีค่ะ
จริงๆอ่ะเออก็ตรงใจครับ เพราะว่าจริงๆเราไม่ได้เป็นกรรมการเนาะพีดีเอาไม่ไม่ให้ตัวเองเป็นกรรมการทั้งสองคนเลย แล้วก็เราก็ลุ้นไปกับคนดู พอผลออกมาก็ใช่ครับได้ performance มาหนึ่งเราก็ได้สายดารามาหนึ่งอย่างที่เราคาดหวังครับก็เพราะเราเตรียมตัวที่จะส่งน้องไปให้ไกลที่สุดใน Miss Universe Thailand ในปีนี้ครับผม
ทางด้านนี้นะคะตรงใจไหมคะสำหรับ
พูดเลยครับ
ก็ตรงใจมากๆครับ เพราะว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยก็คือแบบไม่สวยในรูปแบบของตัวเอง สวยแต่ว่าสวยแตกต่างกันครั้งนี้ก็รู้สึกว่า
อ่า
ดีใจที่ได้น้อง สองลุค ครับผมขอบคุณครับ
จุดแข็งของน้องทั้งสองคนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ที่จะแบบ คว้าวงใหญ่ใน ไม่อีกกี่เดือนข้างหน้า
ฟองอ่ะเป็นนักสู้ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ คือน้องฟองเนี่ยเป็นผู้บริหารมี มีกิจการเป็นของตัวเอง ประสบความสำเร็จในชีวิต สิ่งหนึ่งที่น้องฟองมีก็คือน้องฟองเหลือสิ่งที่ต้องทำมันติดค้างอยู่ในใจ ซึ่งน้องมันเป็นพลังส่งให้น้องไปถึง แล้วน้องมีความพร้อม กับทั้งที่ดีก็พร้อมที่จะผลักดัน ผมเชื่อว่าคนที่พร้อมกับพร้อมมาอยู่ด้วยกัน มันไปได้ไกลแน่นอน ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ส่วนน้องเฮเลน น้องเฮเลนมีประสบการณ์ที่สูงมาก ทุกคนจะเห็นว่าเป็น top ยี่สิบ Miss Grand Thailand ปีล่าสุด แล้วก็ วันนี้ผลก็ประจักษ์แล้วว่าน้อง performance ดีมากๆสำหรับ Miss Universe น้องอาจจะเหมาะกับ Miss Universe มากกว่าด้วยซ้ำ
ปีนี้เราชูคอนเซ็ปต์
ปีนี้เราชูคอนเซ็ปต์ traditional ครับ เดี๋ยวให้คุณดิกพูด
เราก็จะนำเสนอความเป็น
ไทย
ใช่ความเป็นไทยความเป็นศิลปะให้มากขึ้นครับ
ใช่
เพราะว่า อย่างตัวน้องฟองเองเนี่ยครับใบหน้าของเขาเนี่ยคือความเป็นไทยเลย อย่าง ไม่ไม่ว่าจะเป็นชุดหรืออะไรใด ๆ ก็แล้วแต่เราจะนำเสนอความเป็นเพชรบุรีความเป็นศิลปะให้มากขึ้นครับกว่าทุกปี แล้วส่วนน้องเฮเลนก็เช่นกันครับอาการท่องเที่ยวของอาของพังงาสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ครับ ก็จะได้นำมาดัดแปลงเป็นชุดเป็นอะไรต่างๆเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปครับ
ใช่เดี๋ยวคอยติดตามในกองใหญ่ เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ย เราเตรียมตัวในเรื่องของ เราว่าเราไม่แพ้ใครแน่นอน
ใช่
นอกจากเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมแล้ว คือมันไม่ใช่แค่ความสวยทุกวันนี้เวทีนางงามมันมันไม่ได้
Business
มันจะมีแบบทั้ง business เอ่ยทั้ง performance ใดๆอย่างเงี้ยจะเพิ่ม skill อะไรให้น้องเพิ่ม
ตรงนี้ครับเรา มีโค้ชในการสอนน้องในการสร้างตัวตนในโลกโซเชียล นะครับ เรามีโค้ชในเรื่องของการสอนเรื่องภาษานะครับ แล้วก็ เราสอนให้น้อง เราฝึกให้น้องในระหว่างเก็บตัว เปรียบเสมือนกับเรากำลังเก็บตัวที่กองประกวดใหญ่ เพราะฉะนั้นเราคัดคน มาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วหลังจากเนี้ยน้องสองคนคงต้องทำงานหนัก ตอนที่สัมภาษณ์ก็บอกแล้วว่า อันนี้คือแค่จุดเริ่มต้น เราต้องทำงานกันหนัก ครับ
สองสาวนะคะมีความกดดันยังไงบ้างคะเพราะว่าก้าวต่อไปคือมงใหญ่แล้ว
อ่ะ
เอาฟังก่อน
สำหรับอ๋อโอเคสำหรับเฮเลนก็คือถามว่ามีความกดดันไหมมีค่ะ
เอาเอเลยก่อน
แต่ว่าก็ไม่อยากจะกดดันตัวเองมาก เพราะว่าตัวหนูก็พร้อมมากๆ และพีดีหนูเชื่อมั่นในตัวพีดีค่ะ ว่าถ้าจับถ้าจับมือร่วมกันทำงานกับเฮเลนอะ พังงาก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันค่ะ
ฟองอะค่ะครั้งแรกเลย
ค่ะ ครั้งแรกสำหรับฟองก็ยอมรับค่ะว่ากดดันเหมือนกันเพราะว่าฟองต้องแข่งขันกับใครหลาย ๆ คนที่เขามีประสบการณ์แล้วก็เขาก็อยู่ในวงการมานานเนาะแต่ฟองก็เชื่อมั่นในความพยายามของฟองค่ะ แล้วก็ความแข็งแกร่งของ พี ดี เช่นกันค่ะ ว่าจะพาฟองไปสู่มงที่สูงที่สุดของ เอ่อใน
Miss Universe
การประกวด
Miss Universe การประกวดได้ใช่ค่ะ
Miss Universe Thailand
เมื่อเราสองคนมีเรียกว่าประสบการณ์ที่แตกต่างกันเราจะแชร์ยังไงคะ อย่างอย่างเฮเลนอะผ่านเวทีเวทีประกวดมาเนี้ยเราจะแชร์ประสบการณ์จากเวทีประกวดให้กับทุกคนไหม
ต้อง เฮเลน มากๆ
คือก็ต้องบอกพี่เขาว่าแบบคือด้วยความที่หนูเคยประกวดแกรนด์มาก่อน แต่อาจจะต่างกันแต่มันอาจจะเป็นการประกวดนางงามเหมือนกันอะไรเงี้ยก็แค่แชร์ประสบการณ์ที่หนูอยู่ในกองอะค่ะ ให้กับพี่เขาอะไรเงี้ยบอกอะไรได้หนูก็บอกเพราะว่าต้องช่วยกันเพราะว่าเรามงมาด้วยกันเราก็ต้องไปด้วยกันค่ะ
อ่ะแล้วอย่างพอค่ะ Miss Next Door จะแชร์ทริคดีๆอะไรให้กับ
ถ้าอย่างเป็นเรื่องของทริคใช่ไหมคะ คืออาชีพของฟองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขาย อาจจะแชร์ในสิ่งที่ฟองรู้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ให้ลองฝากฝากขอกำลังใจบรรดาแม่แม่แฟนนางงามนิดนึงค่ะเพื่อมงใหญ่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้
ค่ะเฮเลนก่อน
ค่ะก็อยากจะฝากทุกคนนะคะเฮเลนเปลี่ยนบริบทมาเป็นประกวด Miss Universe เฮเลนก็ตั้งใจค่ะที่จะเข้าไปในอยู่ที่ Top ทรีให้ได้ เพราะฉะนั้นเฮเลนอยากจะให้ทุกคนนะคะ เชื่อมั่นและเชื่อใจในเฮเลนค่ะ If you all support me, you are not disappointed because I will like do my best. Thank you.
ค่ะ ก็อันนี้เป็นการประกวดครั้งแรกของฟองค่ะ แต่ว่าฟองก็มีความที่มั่นใจและฟองก็พยายามมากๆ อยากจะฝากพี่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็แฟนๆนางงามช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ฟอง มีสิ่งไหนที่ฟองควรที่จะพัฒนาปรับปรุง ฟองก็พร้อมที่จะพัฒนาในทุกๆด้านให้ดีขึ้นได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ดีค่ะฝากแฟนๆหน่อยว่า เรา
ครับ
แน่นอน ปีนี้เรามาแน่
ฝากติดตาม Miss Universe เพชรบุรีพังงาด้วยนะครับ ถึงเราจะเป็นพีดีหน้าใหม่ แต่ว่าเราทำด้วยความทุ่มเท จะเห็นได้จากการจัดงานของเรา เราจะพร้อมที่จะเป็น สายแข็งในการประกวด Miss Universe Thailand ครั้งนี้แน่นอน ยังไงฝากติดตามลูกๆทั้งสองคน ผมจะฝึกให้หนัก จะฝึกให้เขี้ยว แล้วก็เชื่อว่าสองคนจะทำผลงานออกมาให้แฟนๆนางงามประทับใจแน่นอนครับ
ๆทีนี้พี่อะไรเสริมคะ
ก็ปีนี้อยากจะให้ติดตามนะครับมิสยูนิเวิร์สเพชรบุรีแล้วก็มิสยูนิเวิร์สพังงานะครับ ว่าปีนี้เราจะนำเสนอความเป็นศิลปวัฒนธรรมนำมานำมาสู้เป็นการเปิดมิติใหม่ของวงการนางงามครับ
เดี๋ยวรอชม
สุดท้ายนี้แนะนำตัวแบบมิสยูนิเวิร์สตามตำแหน่ง
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามี ให้น้องแนะนำตัว
พี่ลำก่อนก็ได้ โอเค
มุทิตา เครื่องถมยา มิสยูนิเวิร์สเพชรบุรี
พิชชาภา Justice Miss Universe พังงา
ขอบคุณค่ะ